ได้บุญได้ยังไง เออ ใช่ป่ะ คนเราทำบุญเราต้องสบายใจสิ ถ้าทำบุญไม่สบายใจ อย่าไปทำนะ เพราะว่าเราจะได้ บุญตอนนั้นบุญเราจะไม่ได้นะจ๊ะนะครับ อ่า เราจะอ่า อ๋อวิ่งออกอ๋อโอเควิ่งออกกำลังกายจ้า อ่าผู้หลักผู้ใหญ่อ่าทำถูกแล้วค่ะนะสินค้าอืม อืมอืมอืม เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทุนจีนใช่ป่ะทุนจีนจ้ะ น้องฝ้ายไม่เอาเรื่องคารพูดละ <laughs> นะครับนะครับ นะครับ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้บีบีปีนะมันอ่าวิ่งนะวิ่ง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 ออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายอ่าวิ่งออกกำลังกาย ว่าก็ดีนะเพราะว่าบรรยากาศดีอ่ะแถวนี้บรรยากาศดีอ่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะบรรยากาศเขาดีอ่ะอืมเขาก็เลยนะครับเห็นเห็นเขาวิ่งเราก็แต่โอ้แต่วิ่งมืดๆอย่างเงี้ยเขาแต่ดียังดีมีไฟฉายนะแต่ข้างในรถไม่รถไม่พลุ่นพล่านเหมือนเหมือนด้านนอกใช่ป่ะ เออผมว่าบรรยากาศดีนะลมอย่างเงี้ยโอ้โหชิวๆเลยอ่ะเออจะอะไรนะเออมันจริงที่น้องฝ้ายพูดนะแต่ <laughs> จะมีวิสุทธ์ จ่าแม่ด้วยมูลค่าอุ้ย <laughs> จากหลังฝ้ายจ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ยุพินจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณอ่าหัวใจพลังบวกขอบคุณหัวใจ mini heart mini heart จ้าขอบคุณมากครับ เนี่ยลมเนี่ยตอนนี้ลมลมเริ่มมาเขาคึมคึมมาตั้งแต่ตอนกลางวันน่ะร้อนนะนะฮะ ตอนกลางวันน่ะร้อนตอนตอนที่ว่าน้อง อ่าน้องอ่าช่วงเช้าที่น้องไปนะฮะไปเอาเป็ดเอาไก่แล้วไปไหว้ที่ร้านเถ้าแก่ใช่ปะ นะครับโอ้โหร้อนเลยอ่ะ เพิ่งจะมาเย็นเอาช่วงเย็นเห็นฝนตั้งเขามาคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะฮะไปไปมารอดจนได้เหมือนกัน นะแต่ก็มีลมแรงแต่คืนนี้สงสัยจะไม่รอดแล้วเรื่องฝนเรื่องฟ้านะครับ เราก็ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่นุ่นไอ้ที่จริงๆเราก็นอนเราก็นอนดูแบบ อ่านะฮะแถวแถวภาคอีสานนั่นแหละว่าดูที่ว่ามีข่าวข่าวอะไรบ้างน้ำทงน้ำท่วมนั่นแหละนะครับ เป็นห่วงเป็นห่วง ว่าแต่จะถามอยู่ว่าทำไมขึ้นช้าจังวันนี้อ๋อพอดีวันนี้น้องน้องอ่า น้อง <laughs> น้องคือคือเอ่อคือว่าน้องน้องคือว่าน้องคือว่าคือว่าเออ เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่น นะเพิ่งตื่นนะครับ เลยเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> นะฮะ นอนเพิ่งตื่นมาตื่นตื่นมาก็โอ้ยนั่นแล้ว ขึ้นจนใกล้มืดแล้วใช่ครับขึ้นหกโมงนะครับหกโมงกว่าแล้วหกโมงครึ่งแล้วมั้งหกโมง เพิ่งตื่นครับพี่ตื่นมาเอ้านึกได้วันที่แรกก็จะไม่นั่นแล้วล่ะนะครับแต่ที่ว่า อ่าให้มีงานส่งสักนิดนึงแค่นั้นแหละนะครับ อ่าโอเคครับพี่จ๋าเข้าใจละ <laughs> แบบโอ้ยนานๆทีนานๆทีนานๆทีเพราะว่านะครับ เถ้าแก่นะฮะเถ้าแก่ทุกร้านต้องมารวมต้องมารวมต้องมารวมกันที่ร้านนะฮะมารวมกันที่ร้านนะครับไหว้บรรพบุรุษเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ น้องยุพินอ่าน้องยุพินสวัสดีครับจากพี่พรออนทัวร์จ้ะ เสียงอะไรอย่าบอกนะฝน ใจเย็นใจเย็นอย่าด่วนตกอย่าด่วนตก พี่พรสวัสดีครับจากพี่ยุพินจ้ะน้องฝ้ายสวัสดีครับจากพี่พรจ้ะ อย่าด่วนตก เออเสียงเมาะแมะเมาะแปะเมาะแปะเมาะแปะอืม ดวงจันทร์ก็อยู่นะแต่ฝนก็ยังอยากจะตกอยู่นะเออจะให้ดูจะให้ดูนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหม นู่นน่ะเห็นไหมเห็นดวงจันทร์ไหม แต่ดวงจันทร์เขาไม่สว่างหรอกเขาเขาขมุดขมัวเขาขมุดขมัว